วันนี้นะคะเราจะพามาดูสวนปาล์มน้ำมันเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหลักการที่สะท้อนถึงแนวพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้จำกัดความคิดของผู้ที่นำไปปฏิบัติ เกษตรกรสามารถต่อยอดแนวความคิดไปสู่ความยั่งยืนที่เหมาะสมกับตัวเองและสภาพพื้นที่ ดังนั้นความสำเร็จของเกษตรกรวศินวโฮรัมหรือลุงวศินนี้นะคะ คือตัวอย่างที่สะท้อนว่าการทำเกษตรกรรมนั้นสามารถปรับเปลี่ยนไปตามความเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ ราคา และสิ่งแวดล้อมโดยรอบของชุมชนนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบค่ะว่าคำว่าสวนปาล์มน้ำมันเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
การเกษตรทุกวันเนี่ยต้องมีความคิดเปลี่ยนแปลงนะครับ มีความคิดเปลี่ยนแปลง
ในฐานะจอม
จะทำเหมือนเดิมไม่ได้ ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจ ทำอะไรนะครับ เป็นรูปธรรมไม่ได้ คือใจไม่มาเกษตรที่จะสำเร็จคือใจ ใครก็รักอยากจะทำแนวเกษตรกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อเขาว่าได้ครับ
ในฐานะจอมทัพไทยต้องต่อสู้กับสงครามความยากจน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระปัญญาเป็นอาวุธ พร้อมทั้งเครื่องมืออันสำคัญยิ่ง นั่นคือการพัฒนา ซึ่งทรงให้ความหมายได้อย่างชัดเจนว่า หมายถึงทำให้มั่นคง ทำให้ก้าวหน้า ดังความในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ความว่า การที่ประเทศชาติจะมีความมั่นคงได้ ก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือให้ประชาชน อยู่เย็นเป็นสุข มีความก้าวหน้า ยิ่งกว่านั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้มีพระราชดำรัสอันสำคัญยิ่ง เราไม่ได้สู้กับคอมมิวนิสต์ แต่กำลังสู้กับความหิวโหย ยากจน ได้เป็นพลังผลักดันให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จอมทัพไทย ทุ่มเทพระราชฤทัยทรงงานพัฒนา บริเวณพื้นที่ราบเชิงเขาบรรทัด ทรงจัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขา จังหวัดสระแก้วปราจีนบุรี ตามพระราชดำริ บนพื้นที่มากกว่า สี่แสนไร่ ในเขตอำเภอนาดี อำเภอกบินบุรี อำเภอสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร และอำเภอตาพระยา ในเขตรอยต่อสามจังหวัด คือจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ พลิกฟื้นทรัพยากรดิน น้ำ ป่า และเกษตรกรรม ทรงหวังผลแห่งชัยชนะจากโครงการพระราชดำริต่างๆ ได้ตกถึงมือประชาชนของพระองค์ วันนี้ผลอันยิ่งใหญ่จากยุทธศาสตร์สร้างความมั่นคงด้วยการพัฒนา ดิน น้ำ ป่า ได้เป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพให้กับลุงวสินทร์ วโหรัม เกษตรกรตำบลช่องกุ่ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ได้มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในการทำเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง กล้าคิด ชีวิตเปลี่ยน ด้วยสวนปาล์มพอเพียง
แต่ก่อนทำไร่ทำนามาตั้งปีสองหนึ่งผมมาอยู่โครงการรับหลีนะฮะ แต่ก่อนยังไม่มีน้ำนะฮะ ทำนาล้มลุกคลุกคลานเนี่ยมีอายุมากขึ้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไงเราจะปลูกพืชล้มลุกอย่างนี้ไปตลอดเหรอเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอยู่เหรอ ก็เลยคิด มาทำไอ้ปลูกปาล์มเนี่ยเพราะมันเป็นพืชยืนต้นนะ อย่างน้อยๆเรายืนไม่ไหวแล้วเกาะเขายืนปลูกปาล์มที่ผ่านมาก็พื้นที่สิบสี่ไร่สามงานปลูกประมาณ สองสาม ปีก็เริ่มให้ให้ผลนะสิบห้าวันเราตัดครั้งหนึ่งปาล์มเนี่ยจะขาดปุ๋ยไม่ได้ปีหนึ่งเราจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ลงรอบๆเนี่ยใบของเขาเนี่ยคุมพื้นที่คือไม่ให้หญ้าให้อะไรมันขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้ย่อยสลายมันจะเป็นปุ๋ยไงนี่แหละดินที่ว่ามีไส้เดือนปุ๋ยอย่างดีเลย
เนี่ยโอ้แสดงว่าก็อินทรีย์จริง
อ่า อ่าดินสมบูรณ์ครับปีแรกนี่ได้ได้สามสิบตัน มาปีสองในห้าสิบตัน มาปีสามนี่เจ็ดสิบตัน มาปีสี่นี่ได้เก้าสิบสองตันเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้นะนอกจากปลูกปาล์มนะช่องว่างนะระหว่างร่องนะครับผมเอาเสริมเอาพวกมะนาว นอกจากขายลูกแล้วยังตอนกิ่งไปขายด้วยนะครับคนมาซื้อเนี่ยประมาณกิ่งละห้าสิบบาทอันนี้จะพาไปดูดูบ่อกบครับเกษตรผสมผสานครับเสริมรายได้ของเราจากปาล์มนะแล้วก็ไปด้านนู้นเลยครับมีมีอ่า ปลานิลอีกบ่อเลยครับไว้เสริมในครัวเรือนอยากกินปลาแล้วไม่ต้องไปซื้อตลาด
ภาพความสำเร็จของสวนปาล์มน้ำมันเศรษฐกิจพอเพียงของลุงวสินทร์ วโหรัม สมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านห้วยชัน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว คือส่วนหนึ่งของความภูมิใจของศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ที่ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อน้อมสนองพระราชปณิธานในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขยายผลแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงผ่านฐานเรียนรู้ด้านพืช สัตว์ พลังงานทดแทน เพื่อเป็นหลักคิดแก่ประชาชน เกษตรกรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ถึงตัวอย่างความสำเร็จ การทำเกษตรกรรมแบบผสมผสาน และสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม
วันนี้ได้มาศึกษาดูงานนะครับ ศูนย์การเรียนรู้ของค่ายพรหมโยธีมีประโยชน์อย่างมาก สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราวันนี้คือสิ่งความพอเพียงของพระองค์ท่าน แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งกระผมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วสามารถจะไปสร้างคุณค่าให้เกษตรกร คุณค่าให้แผ่นดิน เพื่อให้เราอยู่แบบพอเพียง
ดังนั้นทุกๆกิจกรรมภายในสวนปาล์มน้ำมันเกษตรผสมผสานตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของลุงวสินทร์วโหรัมจึงสะท้อนความสำเร็จของงานพัฒนาที่เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์สร้างความมั่นคงด้วยโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจอมทัพไทยพระองค์ทรงนำพาราษฎรของพระองค์ไปสู่วิถีชีวิตที่พอเพียงอย่างยั่งยืนทรงเป็นพระมหากษัตริย์ดวงใจของแผ่นดินอย่างแท้จริง
ต้องขอบคุณพ่อหลวงนะที่ให้น้ำ เรามาทำการเกษตรนะครับคือ ผมขอขอบคุณขอให้ท่านมีอายุ ยืนนานอยู่กับประสบนิกรของท่านตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ น้ำมาปัญญาเกิด
ครับผม
และที่สุดก็คือน้ำแห่งพระราชฤทัยในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ขอเชิญชวนเกษตรกรชาวไทยเดินตามคำพ่อสอนนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ